หมูเห่า happy แล้ว มีเทพชื่อเทนยู
หมูเห่า
ทุกคนขอบคุณพี่เทนยูเร็ว เร็วๆทุกคน thank you เทนย
Thank you
ู พวกเราขอบคุณเทพเราหน่อยเร็ว
คุณเพื่อนดู
ขอบคุณเทพพี่เทนยูค่ะ ขอบคุณเทพเราหน่อยเร็ว thank you ค่ะ thank you เลย
ขอบคุณครับ
เราจะได้อยู่ต่อ จะเล่าเรื่องให้ฟังต่อ thank you เทนยู โอเคค่ะอู้
ขอบคุณครับ
ไม่ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรอ่ะ Can I read your name first? Mister Ma Mister Magic
ฮะ
Magic Mister Magic
มาจิก
Hi, thank you Mister Magic Thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ Thank you for the fireworks เราเริ่มมีเทพในช่องแล้วนะคะทุกคน เราเลยจะมีกำลังใจในการไลฟ์นะคะหอยซีบอกว่า
อืม
พี่เต๋อเลย
โอ้ยใช่ <laughs>